วิธีการเก็บเห็ดที่ปลอดภัยที่สุดมันควรจะเป็นแบบนี้ก็คือเราไม่เก็บหลายชนิด เราเก็บชนิดที่มันที่มันไม่เอ่อไม่ไปสลับหรือว่ามันไม่ไปคล้ายกันกับเห็ดที่มีพิษ อย่าไปใส่ถุงเดียวกันกับคนอื่นเวลาที่เราไปเก็บเห็ดแล้วเราก็อย่าไปกินเห็ดคนอื่นที่เขาเอ่อที่เขาเก็บที่เราไม่รู้ว่านิสัยการเก็บเห็ดของเขาเป็นยังไง นอกจากเราว่าจะมั่นใจในตัวเขา แต่ว่าเราถ้าเราไม่รู้ก็คือ ดีที่สุดคือเราไม่กิน หรือว่าไม่งั้นเราต้องเช็คดูทุกดอกด้วยเวลาเราซื้อเห็ดมาอย่างเงี้ย เราต้องดูทุกดอกว่ามันใช่ไหม ส่วนมากคนไทยของเราก็จะชอบกินเห็ดผึ้งเนาะเห็ดผึ้งหวาน พวกเอ่อคาโยแฮนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเขาต้มมาหรือว่าเขาทำความสะอาดมาบางทีเราดูไม่ออกงี้ไง มันดูไม่ออกมันก็เปลี่ยนรูปร่างไปอะไรเงี้ย แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเก็บเห็ดหรือว่าไม่ชินการเก็บเห็ดแล้วไปเก็บเห็ดผึ้งเห็ดอะไรมาอย่างเงี้ย มันควรที่จะเอ่อทำความสะอาดแล้วก็ต้มหรือว่าอะไรทันที หรือว่าภายในวันนั้น เพราะว่าเวลาเราเก็บเห็ดมันก็จะอาจจะมีแบบว่าหนอนมีอะไรอยู่แล้ว อาจจะมีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย มันทำลายเห็ดทั้งดอกได้เลยแค่ข้ามแค่ข้ามคืนอย่างเงี้ย สมมติว่าเราเก็บเห็ดมาเออกลับมาดึกหรืออะไรเงี้ยเรา เราขี้เกียจต้มเดี๋ยวเราก็ต้มพรุ่งนี้แล้วกันอะไรทำนองเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่เออหนอนตัวเดียวอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามามันก็กินกันกินทั้งตัวไอ้กินทั้งดอกเลย เนาะโอเคนี่ก็ฝากไว้ ถ้าใครยังไม่รู้แล้วก็อะไรอีกเห็ดแชมปิญองถ้าเพื่อนเก็บเห็ดแชมปิญองหรือว่าคิดจะเก็บ แล้วยังไม่เคยเก็บก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยง เพราะว่า เราไปซื้อตามร้านดีกว่า มันมีการเสี่ยงมากถ้าเราไม่รู้จักเห็ดที่ดี เพราะว่ามันมีเห็ดที่ว่าแบบว่า มีพิษร้ายแรงที่สุดนะเป็นก้อนฟลูสวามหรือว่าสนีหรือหรือว่าอะไรก็คือสามารถตายได้บางคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเออเวลาเราเก็บเนี้ยว่าคุณเคยไปเก็บแบบนิสัยเก็บเห็ดคือคือจะเก็บแบบว่าใจเย็นอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแบบว่ารีบอะไรมากมาย แล้วก็จะทำความสะอาดอย่างปัดดินปัดลายตัดออกให้ให้หมดเงี้ยถึงถึงเอามาบ้านเพราะว่าเวลาเราเอามาแล้วเราก็ไม่ต้องมาใช้เวลาอะไรมากมาย มันก็ มันก็เสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบว่าเก็บเก็บเก็บหรือว่าเรารีบเออมันค่ำแล้วอะไรเงี้ยเก็บมา เออใช้เวลาเก็บเออสิบห้านาที แต่ว่าเรามานั่งเออทำความสะอาดที่บ้านนี่สามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็เออ มันก็เหนื่อยเหมือนกัน มันไม่ได้ทำความสะอาดมาก่อนเนาะโอเคเนาะวันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องเห็ด ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์